สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัปเดต NBA นะฮะกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับหลังจากที่ผมหายไปนานนะก็คือผมไปเป็นพิธีกรงานแต่งนะครับก็กลับไปบ้านที่มุกดาหารนะครับเพื่อจะเปิดร้านหมูกระทะนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็กลับมาประจำการอีกครั้งหนึ่งนะครับรู้สึกว่าห่างหายไปนานประมาณ1อาทิตย์ก็จะมีคนถามมานะครับว่าเอ้ยทำไมไม่อัพคลิปเลยอะไรอย่างงี้เจมก็ต้องบอกว่าไหนต้องบอกว่าไงนี่โอ้โหดูดิเวลาทำงานแท้ๆเอาอะไรมากินเนี่ยเอาอะไรมากินเนี่ยไม่มีอะไรเนี่ยหลักฐานคามือเนี่ยโอ้ไม่น่าคลิปถึงอัพช้ามานี่ไหนดูสิถ้าสมมุติว่าคลิปอัพช้าต้องทำยังไงฮะ
สมัครสมาชิกดิ
นี่ไงเห็นไหมขายของแต่ต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับว่าใครที่คิดว่าสมัครสมาชิกแล้วจะได้ดูคลิปเยอะขึ้นนะฮะตรงนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าไม่มีทางเพราะว่าคลิปสมาชิกก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่าก็จะพยายามลงให้เยอะมากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับก็จะให้เฉลี่ยประมาณอาทิตย์ละ1คลิปนะครับซึ่งตอนนี้สิ่งที่เรากำลังทำอยู่นี้ที่กำลังตัดต่ออยู่นี้ก็จะเป็นคลิปของการให้สัมภาษณ์ของเครย์ทอมสันนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเฟรกเคตอนที่เครย์ทอมสันเข้ามาในลีกแรกๆนะครับเป็นการให้สัมภาษณ์ของเขานะครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะบอกนะครับตอนนี้การแข่งขัน 3x3 Beat Bucket ก็เต็มเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ให้ความสนใจกันมาณที่นี้ด้วยนะครับมาดูเรื่องแรกกันหน่อยดีกว่าครับก็จะเป็นข่าวที่ย้อนกลับไปนิดนึงนั่นคือเรื่องของทีม LA Lakers ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยแพ้มา 5 เกมติด แล้วทีนี้พอมาเจอกับทีมบรุกลินเนตเนี่ยกลายเป็นว่าแอนโทนีเดวิดครับสามารถที่จะปลุกปั้นความรักบาสเกตบอลในตัวเองกลับขึ้นมาได้จนกระทั่งสามารถทำสถิติที่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นฟอร์มที่ดีที่สุดเท่าที่เขาเล่นมาในฤดูกาลนี้เลยก็ว่าได้นะครับซึ่งตัวแอนโทนีเดวิดนะครับได้ออกมาสัมภาษณ์นะครับว่าการที่เขาเล่นได้ดีขนาดนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าก่อนหน้าที่จะเริ่มทำการแข่งขันเนี่ยเขาไปดูการแข่งขันอเมริกันฟุตบอลทีมที่เขาชื่นชอบอยู่แล้วทีนี้นะผู้เล่นคนนึงเดี๋ยวนะคือผมไม่เคยดูอเมริกันฟุตบอลไงขออ่านชื่อนิดนึงแล้วทีนี้ผู้เล่นที่ชื่อว่าอารอนโรเจอร์เนี่ยสามารถที่จะทำแต้มได้หรืออะไรก็แล้วแต่แล้วทีนี้ก็คือแบบเบ่งพลังทำให้แอนโทนีเดวิดบอกว่าตอนที่ผมดูโรเจอร์แล้วเนี่ยรู้สึกว่ามัน inspire ผมมันทำให้ผมมีกำลังใจขึ้นมาถึงแม้ว่าตอนนี้ทีมผมจะย่ำแย่ก็ตามแพ้มา 5 เกมติดอีดอกนั่นแหละฮะก็เลยกลายเป็นว่าทำให้แอนโทนีเดวิดตอนที่เจอกับทีมบรุกลินเนตเนี่ยเล่นค่อนข้างที่จะแตกต่างจากที่หลายคนคาดไว้ก่อนหน้านี้เดวิดก็โดนด่านะครับว่าแบบเล่นได้ไม่ดีเท่าสมที่ทุกคนแบบตั้งราคาไว้แบบเฮ้ยเป็น all-star นะเว้ยแต่ทำไมเล่นแบบไม่ค่อยโดดเด่นเลยอะไรแบบนี้นะฮะบางคนเนี่ยถึงขั้นบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาของทีมอาจจะเป็นแอนโทนีเดวิดด้วยซ้ำไปเพราะว่าเจ็บบ่อยเกินแล้วก็แบบเล่นไม่ได้สม่ำเสมอนะครับ trade ไปทิ้งดีกว่าเวสบุกสามารถแบกทีมได้แล้วแล้วเอาตัวช่วยเวสบุกมาดีกว่าโอ้โห เห็นแบบนี้นะมันก็ของขึ้นนั่นแหละครับแอนโทนีเดวิดก็คือจัดไปทั้งหมด37แต้มกับ18 rebound ซึ่งตรงนี้นะครับเป็นเหตุผลที่ทำให้ทีมบรุกลินเนตที่กำลังแบบขาขึ้นเลยนะกำลังฟอร์มดีเลยนะแพ้ไปบางคนก็บ่นว่าอะไรเนี่ยบรุกลินเนตไหนบอกว่าจะเล่นดีไหนบอกไม่มีไคลี่เออร์วิงแล้วเล่นดีไงอันนี้ต้องบอกจริงๆนะว่าเฮ้ยไม่มีไคลี่เออร์วิงแล้วเล่นดีจริงๆนะครับสำหรับไคลี่เออร์วิงนะครับณตอนนี้ยังไม่มีรายงานนะว่าเขาจะสามารถกลับลงมาเล่นในสนามได้เมื่อไหร่แล้วก็ในเกมหน้าเกมที่7เนี่ยน่าจะโดนแบนอีกด้วยนะครับคิดว่าอาจจะโดนแบนไปอีกยาวๆเลยแหละเพราะว่า เรื่องปัญหาของไคลี่เออร์วิงเองก็ยังเคลียร์ไม่เสร็จ คือใน 5 เกมแรกตอนที่ไม่มีไคลี่นะครับทีมก็ชนะไป 4 แพ้แค่ 1 แล้วพอมาเจอกับเลเกอร์จริงๆชนะได้นะถ้าเดวิดแบบไม่โหดเกินไปนะแล้วที่นี่ครับประเด็นสำคัญเลยก็คือผู้เล่นที่สามารถเฉิดฉายได้ในช่วงนี้เนี่ยนั่นก็คือยูตะวัตานาเบะยูตะวัตานาเบะเนี่ยก็หลายคนน่าจะพอรู้จักกันดีนะเป็นนักบาสชาวญี่ปุ่นที่ก่อนหน้านี้เล่นให้กับโตโรนโตแรปเตอร์แล้วตอนนี้ก็คือย้ายมาอยู่กับเนตซึ่งยูตะวัตานาเบะเนี่ยขึ้นชื่อได้ว่าเป็นผู้เล่น role player ที่ดีที่สุดใน NBA ณตอนนี้นะครับก็คือเล่นได้มีประสิทธิภาพมากที่สุดก็คือป้องกันก็ดี บุกก็ยิงน้อยแต่มีประสิทธิภาพนี่สำหรับในเรื่องของเกมป้องกันนะครับตัวยูตานะณตอนนี้นะครับมีค่าเฉลี่ยในการทำให้คู่ต่อสู้ทำแต้มบริเวณใต้แป้น ถ้าสมมุติมีคนบุกเข้ามา เวลามียูตาป้องกันอยู่เนี่ยคู่ต่อสู้จะมีประสิทธิภาพในการทำแต้มลดน้อยลง 9.7% ซึ่งไอ้ 9.7% เนี่ยถือว่าเยอะมากเทียบเท่ากับผู้เล่นที่แบบเป็น Defensive Player of the Year อย่างรูดี้โกแบร์เลย และตรงนี้นะครับก็มีผู้เล่นเพียงแค่ประมาณ 19%เท่านั้นในลีก NBA ที่สามารถทำได้ใกล้เคียงประมาณนี้ คนอื่นอาจจะได้แบบว่า 8.5% 9% โอ้ no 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 ยูตะวัตานาเบะทำได้ถึง 9.7 ถือว่าเป็น top ของลีกเลยนะตอนนี้ และนี่แหละครับก็น่าจะเป็นสาเหตุครับที่ทำให้ทีมบรุกลินเนตเนี่ยณตอนนี้นะครับก้าวขึ้นมาเป็นทีมป้องกันอันดับหนึ่งของลีก NBA นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วสาเหตุสำคัญอีกอันหนึ่งเขาบอกว่าน่าจะเป็นเพราะไคลี่เออร์วิงมากกว่าครับเพราะว่าตอนนี้ที่ไม่มีไคลี่เออร์วิงรู้สึกว่ารูปแบบในการเล่นของทีมเนี่ยมันจะเป็นทรงมากขึ้นโดยเฉพาะในเกมป้องกันที่ก่อนหน้านี้ทีมบรุกลินเนตโอ้โหเป็นทีมที่ป้องกันห่วยที่สุดของลีกอยู่อันดับที่ 30 แต่พอไม่มีไคลี่เออร์วิงเท่านั้นแหละตอนนี้ก็กลายเป็นอันดับหนึ่งซึ่งถ้าหากว่าเราดูค่าเฉลี่ยนะครับตอนที่ทีมบรุกลินเนตมีไคลี่เออร์วิงอยู่พวกเขาจะเสียแต้มนะครับเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 118 แต้มต่อเกม แต่พอไม่มีเออร์วิงเท่านั้นแหละอีดอกเสียแค่ 95 แต้ม โอ้ยกล้องมันเอาอีกแล้วกล้องแม่งอยู่ดีปรับให้เอง อ้าวยังกด record อยู่นี่เออบนกล้องหน่อย ยี่ห้อเนี่ยฟิลเทคนะครับผมเขาไม่ได้สปอนผมแต่ผมหมายถึงว่า ถ้าใครรู้วิธีใช้มันเนี่ย ช่วยบอกผมหน่อยคือมันชอบปรับโฟกัสเองอยู่ดีก็หน้าขาวอยู่ดีก็หน้าดำบางวันปากชมพูก็มีเออถ้ารู้บอกหน่อยมาดูกันต่อ นั่นแหละฮะ พอไม่มีไคลี่เออร์วิงตอนนี้เนี่ยมีค่าเฉลี่ยในการเสียแต้มเพียงแค่ 95 แต้มเท่านั้น ซึ่งมันแตกต่างกันประมาณถึง 23 แต้มเลยทีเดียว นั่นหมายความว่าไคลี่เออร์วิงอาจจะเป็นตัวปัญหาของทีมหรือเปล่า แต่ว่านั่นแหละจริง ๆ แล้วมันก็มีองค์ประกอบหลาย ๆ อย่างรวมกันนะ มันคงไม่ใช่เพราะไคลี่เออร์วิงคนเดียวหรอกมั้ง และจริง ๆ นะครับ อันนี้ผมขอยืดแบบเสริมเหมือนแบบ DCL นะเหมือนเป็นแพทเสริมก็คือว่าประเด็นของไคลี่เออร์วิงนะครับที่ก่อนหน้าที่ผมเล่าไปในคลิปที่แล้วนะครับที่บอกว่าไคลี่เออร์วิงไปโพสต์หนังที่มีการเหยียดเชื้อชาติยิวอะไรอย่างเงี้ยณช่วงนี้ก็มีกระแสตอบกลับนะครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเฮ้ยทำไมโทษแต่ไคลี่เออร์วิงคนเดียววะเพราะว่าคนที่ฉายหนังเรื่องนี้อย่างแพลตฟอร์มที่เป็น Amazon เนี่ยก็ยังคงฉายเรื่องนี้ต่อไปถูกไหมแล้วทำไมไม่มีใครไปด่า Amazon เลย เพราะถ้าหากว่าคุณรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมันแย่มากมันทำให้คนเกลียดกัน คุณก็ต้องเอาหนังเรื่องนี้ออกไปจากแพลตฟอร์มไม่ให้คนดูดิถูกไหมทำไมมาโทษไคลี่เออร์วินคนเดียวไม่มีใครโทษ Amazon เลย Amazon ยังฉายอยู่เนี่ยแล้วคนที่ได้เงินจริงๆเนี่ยเวลามีคนเข้าไปดูหนังเรื่องนี้เนี่ยมันก็คือ Amazon ไม่ใช่เหรอไม่มีใครพูดถึง Amazon เลยนี่แหละครับนั่นคือประเด็นว่าอ้าวทีเออร์วิงแม่งโดนด่าคนฉายหนังทำไมไม่โดนด่าเป็นเพราะว่า Amazon มันรวยใช่ไหมก็เลยแบบอุดปากเอาไว้นั่นไงมันเป็นเรื่องของการเมืองการเงิน ก็นั่นแหละครับ อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่น่าสนใจที่ผมคิดว่ามันก็จริงของเขานะ เพราะว่าไคลี่เออร์วิงก็แค่โพสต์ขึ้นมาเฉยๆโอเคมันก็มีส่วนผิดแหละ แต่ว่าทำไมถึงให้ไคลี่เออร์วิงต้องรับโทษเยอะขนาดนี้ ซึ่งคนที่พูดประเด็นนี้ขึ้นมาก็คือเจเรนบราวน์ครับที่ก่อนหน้านี้เราจะเห็นเนาะที่ว่าทีมบรุกลินเนตเนี่ยมีข้อปฏิบัติ 6 ข้อให้ไคลี่เออร์วิงทำถ้าหากว่าอยากกลับลงมาเล่นให้กับทีมบรุกลินเนตนะครับ เอาคร่าวๆก็แล้วกันเพราะว่าผมเองก็จำไม่ค่อยได้แล้วนะฮะเดี๋ยวไปดูในเพจอื่นก่อนไปดูเพจ23มาเนียแล้วกันนะเขาน่าจะข้อมูลแน่นกว่าผม อันนี้ผมบอกตรงๆเลยนะว่าคุณจะไปดูช่องไหน คุณจะไปดูเพจอะไรนะดูไปเถอะครับ ขอให้บาสวงการบาสเมืองไทยเนี่ยมันดังก็พอฮะผมจะได้มีรายได้สูงขึ้น ผมไม่สนหรอกครับว่าใครเนี่ยจะเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยช่างแม่ง มึงช่วยกันเถอะดอกมึงแม่งชอบมาแบบพี่ครับพี่ไม่ลงคลิปบ่อยๆระวังโดนช่องอื่นแซงนะครับโอ้แซงผมไปเถอะครับรบกวนแซงผมไปเยอะๆเลยฮะผมจะได้แบบว่าเกาะส่วนบุญได้ขึ้นสวรรค์กับเขาสักทีทำให้แบบบาสเมืองไทยมันบูมเหมือนบอลหน่อยจะได้แบบนะผมจะได้มีความรู้สึกว่าแบบคนในวงการบาสเนี่ยมันจะได้มีอาชีพที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น ไม่ใช่แบบแม่งรับเว็บพนันอะไรแบบนี้มันให้มันดีขึ้นอ่ะจะพูดข่าวแล้วมาบ่นอะไรวะเนี่ยบ่นอะไรเจมหัวเราะอะไรเนี่ยแม่งบอกช่องเราข่าวน้อยแล้วก็หัวเราะมึงเยาะเย้ยเหรอวะเยาะเย้ยเหรอเราบุคลากรน้อยอ่ะ
โทษคุณกำพล
โอ้มาโทษผมอีกเอาเป็นว่าจะพยายามอัพคลิปให้เยอะๆกันแล้วกันนะครับสมัครสมาชิกฮะรับรองได้ดูเยอะอย่างแน่นอนก็ไม่นะก็มันยังไม่ได้ช่วยนะนี่ไงนี่ไงนี่ไงเนี่ยครับอันนี้เพื่อเป็นผมดูของเขาจริงๆนะเนี่ยเห็นไหมบรูคลินเนตได้กำหนด 6 เรื่องที่ไคลี่ต้องทำและต้องตั้งใจด้วยมาดูเรื่องที่ 1 กันนะฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นเครดิตให้แอดมินเอแอดมินตูนนะเรื่องแรกเลยนะครับเขาไม่ต้องโพสต์ขอโทษเกี่ยวกับเรื่องหนังที่เขาแบบไปโพสต์มานะว่าแบบมันต่อต้านชาวยิวคือต้องออกมาขอโทษแหละประมาณนี้อันนี้คือเรื่องแรกข้อที่2นะครับต้องบริจาคเงินประมาณ 500,000 เหรียญสหรัฐนะครับเพื่อช่วยองค์กรเกี่ยวกับการต่อต้านเรื่องของความเกลียดชังในสังคม แล้วเรื่องที่3นะครับต้องเข้าคอร์สอบรมครับนิสัยของตัวเองครับให้เขามีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของคำพูดของตัวเองว่ามันมีผลกระทบต่อคนอื่นมากขนาดเรื่องของความ sensitive อะไรประมาณนี้นะครับข้อที่4นะครับต้องเข้าอบรมเรื่องของการต่อต้านลัทธิชาวยิวอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ความลดความเกลียดชังในสังคมแบบนี้นะครับข้อที่5นะครับเข้าพบปะพูดคุยกับตัวแทนที่ทำหน้าที่ต่อสู้กับองค์กรการต่อต้านชาวยิวแล้วก็คุยกับผู้นำชาวยิวด้วยนะครับจะได้แบบว่าเข้าใจกันนะว่าหนูไม่ได้ตั้งใจข้อที่6นะครับก็คือไปพูดคุยกับโจไซนะครับก็คือเจ้าของทีมบรุกลินเนตนั่นเองเพื่อให้เป็นการปรับทัศนคติให้มันตรงกันอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับทางด้านของโจไซเจ้าของทีมบรุกลินเนตเนี่ยเขาได้คุยกับไคลี่เออร์วิงแล้วก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยไคลี่เออร์วิงจริงๆเนี่ยไม่ใช่คนที่จะต้องการต่อต้านชาวยิวหรือว่าต้องการความแบ่งแยกนะจริงๆเหมือนกับว่าความคิดของไคลี่เออร์วิงอ่ะไม่ได้ต้องการความแตกแยกแต่ว่าเขาเชื่ออย่างที่เขาพูดจริงๆก็คือเขาแค่อยากรับรู้ข่าวสารให้ครบหมดทุกด้านเท่านั้นเองแล้วก็ไม่ได้อยากให้เกิดความแตกแยกอะไรเพียงแต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นคนดังทำอะไรนิดนึงมันก็เลยมีผลกระทบในวงกว้างแบบนี้นะครับซึ่งมันก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับว่าไคลี่อาจจะได้กลับมาแต่ว่าพอดูผลงานแบบนี้แล้วเนี่ยเอากลับมาจริงเหรอวะถ้ากลับมาแล้วทีมกลับมาตกต่ำอีกเหมือนเดิมเนี่ยกลายเป็นว่าไคลี่เออร์วิงคือตัวปัญหาจ ริง ๆ ของทีมบรุกลินเน็ตเลยนะว่าแบบแม่งทีมกูเหงาเพราะมึงนี่แหละไคลี่แต่ก็นั่นแหละฮะท่านผู้ชมฮะเรื่องของไคลี่เออร์วิงจะเป็นยังไงก็ช่างคือมันลอยตัวไปแล้วต่อให้ไคลี่เออร์วิงไม่มีงานทำไม่ได้เล่นบาสไคลี่เออร์วิงก็รวยก็ใช้ชีวิตอยู่ได้ คนที่เสียประโยชน์สูงสุดก็น่าจะเป็นพวกเราที่ไม่ได้ดูลีลาการเล่นที่อันสวยงามของพี่แกแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่เราควรจะไปเชียร์แล้วก็แบบอยากให้พี่แกดังจริงเลยก็คือตัวยูตะวาตานาเบ้นั่นเองครับเพราะว่าน่าจะเป็นตัวแทนชาวเอเชียอย่างพวกเราเนาะที่แบบว่าก้าวสู่ NBA อย่างแท้จริงมีบทบาทสำคัญที่ทำให้เป็นความภาคภูมิใจของชาวเอเชียเราซึ่งจริงแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพวกเราหรอกครับแล้วก็นอกจากเรื่องของเกมป้องกันนะครับเรื่องของเกมบุกตัวยูตะเองก็ทำผลงานได้ดีมากๆนะครับซึ่งถ้าหากว่าเราดูตามสถิติแล้วนะครับตอนนี้ยูตะวาตานาเบ้คือผู้เล่นที่ทำแต้มอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดอันดับที่ 2 ของลีกครับเป็นรองเพียงแค่แกรนท์วิลเลียมอันนี้คือเขานับรวมหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็น 2 แต้มหรือว่า 3 แต้มนะครับเขานับทุกๆ ครั้งในการปล่อยบอลดูซิว่าจะได้แต้มเท่าไหร่ ซึ่งตอนนี้ยูตะวาตานาเบ้อยู่อันดับที่ 2 ครับ ก็คือทุกๆ การปล่อยบอล 1 ครั้งเนี่ยจะมีค่าเฉลี่ยในการได้แต้มประมาณ 1.55 แต้ม โอเค อาจจะมีคำนวณผิดพลาดอะไรบ้าง ซึ่งถ้าหากว่าเราตีเป็นตัวเลขแล้วนะครับยูตะจะมีประสิทธิภาพในการทำแต้มสูงถึง 73.3%ครับ มากกว่าสเตฟเคอรีอีกครับ คือเคอรี่มีค่าเฉลี่ยในการทำแต้มต่อการปล่อยบอล 1 ครั้งเนี่ยอยู่เพียงแค่ 1.43 แต้มเท่านั้น อันนี้ขนาดว่าเคอรี่ยิง 3 เยอะนะ เห็นไหมค่าเฉลี่ยของยูตะยังดีกว่าอีก ก็เลยกลายเป็นว่ายูตะวาตาเบ้ในตอนนี้เนี่ยกลายเป็นผู้เล่น role player ที่มีประสิทธิภาพมากๆเลย เพราะว่าไม่ว่าจะเรื่องของเกมป้องกันก็เปรียบเทียบได้กับรูดี้โกแบร์หรือแม้แต่เกมบุกก็มีประสิทธิภาพมากกว่าสเตฟเคอรี่ซะอีกเพียงแต่ว่าโอเคแต้มอาจจะไม่ได้เยอะเท่าเพราะว่ามีโอกาสได้ยิงน้อยกว่า แต่ว่าหมายความว่าไง ยิงน้อยแต่ยิงลงไง ไม่ได้ยิงทิ้งยิงขว้างยิงสิ้นเปลืองเหมือนกับรัสเซลเวสต์บรูกเฮ้ยได้เลยว่ารัสเซลเวสต์บรูกไม่ได้แล้ว เพราะว่าช่วงนี้พี่เต่าเขาเล่นดีนี่ตัวด่าเนี่ยเห็นไหมตัวด่าเนี่ยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะพี่เต่าเขาเล่นดีแล้วไง
ไม่ได้ด่าผมสนใจเฉย
โอ้ อะนั่นแหละฮะ รอเชียร์ต่อไปซึ่งเชื่อว่าในอนาคตยูตะอาจจะได้ลงเล่นเยอะขึ้นนะครับ ซึ่งตอนนี้ผ่านมา 11 เกมที่ยูตะลงเล่นเนี่ยเขามีค่าเฉลี่ยในการลงเล่นประมาณ 16.6 นาทีต่อเกม ซึ่งถ้าหากว่าได้ลงเล่นประมาณ 20 กว่านาทีต่อเกมเนี่ยก็โอ้โหเทียบเท่ากับผู้เล่นตัวจริงเลยนะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่ายูตะวาตานาเบ้ตอนนี้เนี่ยเขาได้ลงเล่นเป็นตัวจริงหรือเปล่า นี่ครับยูตะวาตานาเบ้ยังลงเล่นเป็นตัวสำรองอยู่นะ แต่ว่าเฮ้ยรู้สึกว่าค่าเฉลี่ยในการลงเล่นของเขาจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เยอะพอสมควรนะถือว่าใช้ได้ครับ นี่ครับก่อนหน้านี้นะครับยูตะจะได้ลงเล่นเฉลี่ยประมาณแค่แบบ 8 นาที 9 นาที แต่ว่าตอนนี้ครับเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 22 ถึง 23 นาทีเลยนะ แสดงว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยยูตะน่าจะมีโอกาสได้ลงเล่นเป็นตัวจริงเลยครับก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของชาวเอเชียเรา ซึ่งถึงแม้ว่าจะไม่เกี่ยวกับเราเลยก็ตาม มาดูต่ออีกหนึ่งเรื่องนะครับกับผู้เล่นที่เรียกได้ว่ากำลังมาแรงเลยทีเดียวแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยมีคนสนใจสักเท่าไหร่นั่นคือจาเลนบรันสันนั่นเองเพราะว่าอยู่ทีมนิวยอร์กนิกส์ที่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่แต่เฮ้ยพูดอย่างนั้นก็ไม่ได้เพราะว่าช่วงนี้นิวยอร์กนิกส์เองก็ผลงานมาดีเหมือนกันเดี๋ยวดูก่อนนี่ชนะ 6 แพ้ 7 ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่ก็ยังดีกว่าทีมเลเกอร์ก็แล้วกันนะสำหรับผู้เล่นอย่างจาเลนบรันสันนะครับนะตอนนี้เขาก็เรียกได้ว่าอาจจะเป็น point guard ที่นาน นานๆทีที่นิวยอร์กนิกส์จะมีมาสักทีนะครับโดยในตอนนี้นะครับตัวบรันสันมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 19.7 แต้ม 7.3 แอสซิสต์แล้วก็ 4 rebound ต่อเกมครับและที่น่าประทับใจนั่นก็คือเขามีความแม่นยำเฉลี่ยสูงถึง 50%และก็เสีย turnover น้อยมากครับไม่ถึง 2 ครั้งต่อเกมเลย ซึ่งกับผลงานที่ดีขนาดนี้นะครับถ้าหากเราย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์ของทีมนิวยอร์กนิกส์นะครับในรอบ 40 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีผู้เล่นเพียงแค่ 4 คนเท่านั้นครับ point guard แค่ 4 คนที่สามารถทำสถิติได้ดีขนาดนี้ โดยคนล่าสุดที่ทำได้ประมาณนี้นะครับก็คือทางด้านของเรมอนเฟลตันครับที่ทำได้ 17.1 แต้ม แล้วก็ 9 แอสซิสต์ต่อเกมครับในช่วงฤดูกาลปี 2010-2011 นั่นหมายความว่านี่อาจจะเป็น point guard ที่สร้างความเฉิดฉายให้กับทีมนิวยอร์กนิกส์อีกครั้งอีกครั้งที่อะไรนิวยอร์กนิกส์ไม่เคยยิ่งใหญ่เลยเอามีอยู่มีช่วงของคุณสตาร์คที่ไปแข่งกับไมเคิลจอร์แดนแล้วก็แพ้แล้วก็หลังจากนั้นนิวยอร์กนิกส์ก็ไม่ได้มีผลงานอะไรกับเขาอีกเลยนั่นแหละท่านผู้ชมครับตรงนี้เขาเลยบอกว่านิวยอร์กนิกส์ตอนนี้กลายเป็นทีมที่มีแต่เด็กรุ่นใหม่ที่มากฝีมือ แล้วก็รอวันที่จะเฉิดฉายในอีกประมาณ 3-4 ปีข้างหน้า ไม่ต่างอะไรกับเมมฟิสกริซลี่เลยเพียงแต่โอเคทางด้านของจามอรันมันอาจจะโดดเด่นเยอะเกินไปหน่อย ทีนี้เรามาดูอายุของผู้เล่นทีมนิวยอร์กนิกส์กันหน่อยครับว่าพวกเขาจะเป็นอนาคตของทีมได้มากน้อยขนาดไหนอย่างอาร์เจบาเลตเนี่ยก็เพิ่งจะ 22 ปีจูเลียสแรนดอลก็ 27 แล้วตัวจาเลนบรันสันเนี่ยก็แค่ 26 นั่นเห็นไหมนี่ยังไม่นับรวมถึงพวก role player พวกแบบตัวองค์ประกอบที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นแคมแบรนดิชอายุ 13 ปี อันนี้ผมอาจจะอ่านผิดก็ได้นะอิมมานูเอลควิกเล่นะครับ 23 ปี แล้วก็ควนตินกลิมนะครับ 22 ปีเอานี่มีเซนเตอร์อีกมิเชลโรบินสันที่ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าถูกจับตามองแล้วนะว่าเป็นเซนเตอร์ที่แบบมีประสิทธิภาพพอสมควรนะครับเพิ่งจะ 24 ปีเท่านั้น นั่นแหละฮะนั่นหมายความว่าอีก 3 ปีครับพวกเขาจะกลายเป็นชายฉกรรจ์วัยกลางคนที่แบบว่าพร้อมจะรบกับทุกทีม ซึ่งณตอนนั้นทุกคนก็จะพอมีสัญญาเหลือกับทีมประมาณ 1 ปี 2 ปีอะไรแบบนี้นะครับหรือจริงๆนิวยอร์กนิกส์จะได้แชมป์ในอีก 3 ปีวะไม่มีใครรู้นะผู้ชมแต่ที่แน่เลเกอร์ได้แชมป์แน่ครับปีนี้ อย่างไรก็ตามครับท่านผู้ชมครับด้วยความมาแรงของจาเลนบันสันเนี่ยครับมันก็สร้างปัญหาให้กับสุดยอดผู้เล่นในดวงใจของพวกเราทุกคนอย่างเดริกโรสครับซึ่งก่อนหน้านี้เราได้เห็นนะครับว่าในฤดูกาลที่แล้วเดริกโรสทำผลงานได้ค่อนข้างดีเป็น point guard ที่แบบน่าเชื่อถือได้ในรอบเพลย์ออฟเขาก็คือลุยเดี่ยวทำแต้มคนเดียวจูเลียสแรนโดแม่งเล่นอย่างเหงาแต่นั่นแหละฮะท่านผู้ชมครับพอมาในฤดูกาลนี้พอมี point guard อย่างทางด้านของบันสันเข้ามาร่วมทีมทำให้เดริกโรสเนี่ยได้มีเวลาในการลงเล่นน้อยลงเขามีค่าเฉลี่ยในการเล่นเพียงแค่ 12.7 นาทีเท่านั้นซึ่งถือว่าน้อยลงมากน้อยกว่าที่คาดการไว้ครับก่อนหน้านี้เขามีการพูดแล้วแหละว่าโอเคบันสันเข้ามาในทีมเดริกโรสก็น่าจะลดบทบาทลง แต่นี่มันน้อยเกินจนเดริกโรสนะครับพูดว่าตอนนี้ผมไม่รู้เลยครับว่าหน้าที่ของผมคืออะไรเพราะดูเหมือนว่าตอนนี้ทุกคนในทีมเนี่ยมันก็เคมีเข้ากันแล้ว แล้วเขาเองก็ไม่ค่อยได้ลงเล่น จริง ๆ แล้วความสำคัญของเขานะตอนนี้นะครับอยากจะแบบว่าอ่านในห้องแล้วก็รู้ในฐานะของพี่ใหญ่คอยพูดนู่นนี่นั่น แต่รู้สึกว่าตอนนี้ทุกคนมันแบบมันโอเคแล้วอะทีมมันกำลังไปได้สวยเขาก็เลยไม่รู้ว่าหน้าที่ของตัวเองในทีมณตอนนี้เป็นอะไรกันแน่ ซึ่งอาจจะมีความหวังทำให้เดริกโรสนั้นย้ายกลับมาที่ชิคาโกบูลหรือเปล่านั้น คิดไปเองฝันกันไปเองก่อนนะครับท่านผู้ชมครับเพราะอนาคตก็ไม่รู้แต่จริงๆไปเลเกอร์ก็ดีนะโอ้มาเลเกอร์อีกแล้วเหรอไปเป็นสำรองเวสต์บรูกเหรอแต่เวสต์บรูกก็เป็นสำรองอยู่แล้วนะเนี่ยครับท่านผู้ชมครับในฤดูกาลที่แล้วนะครับเดริกโรสได้ลงเล่นประมาณ 26 นาทีต่อเกมครับแต่ว่าตอนนี้เหลือเพียงแค่ประมาณ 2.6 ตอนแรกเขากะว่าน่าจะได้ลงเล่นประมาณ 15-17 นาที ซึ่งพอลงเยอะขนาดนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้เดริกโรสมีความรู้สึกว่าเขาเนี่ยจะต้องทำอะไรในทีมนี้เหมือนบทบาทมันถูกลดน้อยลงเยอะเกิน และสำหรับสัญญาของเดริกโรสนะครับปีนี้เนี่ยเป็นปีสุดท้ายนะที่ได้รับการการันตีนะครับปีหน้าเนี่ยจะเป็น club option ก็คือทางทีมจะเลือกได้ว่าจะให้เดริกโรสอยู่ต่อหรือว่าจะปล่อยตัวทิ้งไป นั่นหมายความว่าถ้าหากว่าจาเลนบันสันมันเล่นได้ดีมากๆขนาดนี้เนี่ยเดริกโรสก็อาจจะไม่จำเป็นสำหรับนิวยอร์กนิกส์อีกต่อไปนั่นเองครับแต่ว่าโค้ชคู่บุญของเดริกโรสนะครับอย่างทอมทิบโดที่ตอนนี้ก็คุมนิวยอร์กนิกส์อยู่เนี่ยก็บอกว่าผมจริงๆก็อยากให้เดริกโรสได้ลงเล่นนะครับแต่ว่าก็ต้องดูตามสถานการณ์ไปซึ่งในอนาคตเนี่ยเดริกโรสอาจจะได้ลงเล่นมากกว่านี้หรืออาจจะน้อยกว่านี้ก็ได้พอพูดแบบนี้ก็กลายเป็นว่าอ้าวอีดอกไหนบอกเป็นโค้ชคู่บุญกูมึงไม่เห็นการันตีอะไรให้กูเลยพอหมดประโยชน์แล้วมึงก็ทิ้งไปใช่ไหมเธอมาล้อเลียนอะไรฉันเนี่ยฮะโอ้ยงานไม่ช่วยมานั่งอ้วนอยู่ตรงนี้